ถ่ายวิดีโอดิ
เฮ้ยอะไร
นอนข้างล่างก็ได้สบายที่ผมจะนอนข้างล่างเนี่ย
พี่หอมไหม ปุ๊บปุ๊บดักแด้ดักแด้เป็นดักแด้เลยดักแด้
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยร้อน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 ไม่ได้
ต้องดูเชือกด้วยเชือกยาวขนาดไหนดูดูนี่นี่ นี่
โอ้ทุเรศจัดเลย อ่าวิธีลงเปนะครับ
ไหนสาธิตวิธีลงเปดิ
เอาใหม่ขึ้นเปขึ้นเป
เอาไว้ขึ้นเป
ขึ้นเป
พี่ขึ้นเปดิ
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันนอนไม่ได้
ขึ้นเปดิ
ขึ้นเป
พี่ขึ้นเปขึ้นเป
มันต้องผูกสองมุมแบบนี้นะ
เออยังไงแล้วแต่พี่ ขึ้นเปก่อนดิ ขึ้นเปนี่ขึ้นเปปั๊บ ขึ้นเปปุ๊บขึ้นเปห่อไหมห่อไหม
ไม่เอา
ห่อไหมดิ
แค่นี้โอนสเลอีเล่ตามเขา นอนไม่ได้หรอพี่